ในที่สุดเราก็ออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านได้ จริงๆแล้วนั่งรถบัสก็ได้นะ การเช่ารถคันนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก
你放心，你老婆我现在可是实打实的万元户。
ไม่ต้องกังวล ตอนนี้ภริยาของคุณ ครัวเรือนหมื่นหยวนที่แท้จริง สูตรป๊อปคอร์นชานม
奶茶爆米花的配方，我可是卖了两万块钱呢。
ฉันขายมันไปสองหมื่นหยวน สองหมื่น คุณสุดยอดมาก ที่
那
คุณจะตอบแทนฉันยังไง
你要怎么奖励我？
พวกเขายังอยู่ข้างนอก คุณกำลังคิดอะไรอยู่
我就想你夸夸我。
ฉันแค่อยากให้คุณชมฉัน ฉันก็อยากได้รางวัลเหมือนกัน ฉันบอกคุณแล้ว เช้านี้ซาลาเปานึ่งอร่อย คุณ เคยได้ยินไหม ซูอ้ายได้เงินมาจากไหนก็ไม่รู้ ฉันพาหมอจีไปตรวจเท้าในเมือง ฉันพูดเมื่อเร็วๆนี้ ทำไมหมู่บ้านจึงสงบสุขมาก แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ เงินของเธอ มันไม่สะอาดชัดเจน มีใครรู้ไหมว่าทำอย่างไร ถ้าคุณถามฉัน หมู่บ้าน นั่นก็คือกุยกุย สมกับเป็นคุณหมอจี นั่นไม่ใช่ซูอ้ายหรือ นั่นไม่ถูกต้อง ทำไมเธอถึงได้นั่งรถสวยๆแบบนี้ ถูกต้องแล้ว หรือว่าเขาละทิ้งหมอจีไปแล้ว เธอเจอเศรษฐีแล้วใช่ไหม อาซ่าหกสิบหก พี่ชายจีหยางกำลังรับการรักษาอาการบาดเจ็บที่ขาอยู่ข้างนอก ซูอ้ายเคยมีคนอื่นด้วย ผู้ชายที่มารวมตัวกัน โอกาสดีที่จะเปิดเผยเธอ มาดูกันว่าหน้าตาของเธอจะยังเหลืออยู่แค่ไหน อยู่เคียงข้างจีหยาง ลองไปดูกันเลยดีกว่า แน่นอนครับ ว่าที่ซูอ้าย เธอเป็นเพียงผู้หญิงที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ลองไปดูกันเลยดีกว่า คนรักของคุณมอบให้คุณ คุณซื้อของเยอะมากเลย คุณมันไร้ยางอาย การถือสิ่งของ คุณหมอชีจี้กลับมาแล้วใช่ไหมคะ ป้าหลิว
刘婶儿，你眼睛不好，我们家季医生可治不了，
สายตาของคุณไม่ดี หมอประจำบ้านเราชื่อหมอจี้ไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้
你赶紧去大医院去治治。
คุณควรไปโรงพยาบาลใหญ่เพื่อรับการรักษาโดยเร็วที่สุด อย่าไป กล้าทำแต่ไม่กล้ายอมรับ ซูไอซูหนู พี่จี้หยางดีกับคุณมาก ตอนนี้เขาเดินกระเพลก
虚了，你就
คุณต้องวิ่งหนีกับผู้คน ไอสารเลวไร้หัวใจ เขาเป็นแค่สัตว์ร้ายที่ไม่ซื่อสัตย์
花的畜生！
บ้านเรามีใครนินทาใครอยู่บ้าง ทำไมหมอจีถึงอยู่ในรถด้วยคะ หมอจีคุณเป็นอะไรคะ ซูไอไปตาหาผู้ชายอื่นหรือ ฉันจะปล่อยให้คุณดูฉัน ทำให้คุณอับอาย ป้าหลิว คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ เลเล่เข้าไปกับพ่อของเธอ
跟爸爸进去。
เลขที่ ฉันอธิบายให้พวกเขาฟังแล้ว ไม่มีใครรังแกฉัน ในช่วงเวลานี้ ซูอ้ายพาฉันไปรับการรักษา ด็อกเตอร์จี หยุดปกป้องเธอซะ เธอเป็นเพียงผู้หญิงที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ หากคุณพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับภรรยาของฉันอีก อย่าโทษฉันว่าฉันหยาบคาย ใช้ได้ จัดการกับพวกเขา
对付他们，我比你有经验。
ฉันมีประสบการณ์มากกว่าคุณ ฉันเป็นคนโลเล
我水性杨花，
ป้าหลิว ปีที่แล้วในทุ่งข้าวโพด
在苞米地里，
พี่ชายที่ดีที่คุณเรียกว่าใครคือคนคนนั้น
喊的那个好哥哥是谁啊？
คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ สุด อย่าคิดว่าคุณเป็นคนชั่วร้าย คุณสามารถใส่ร้ายแม่ของฉันได้ตามใจชอบ คุณกำลังแพร่ข่าวลือ ฉันกำลังแพร่ข่าวลือ หวังเอ๋อมาจือสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แม่ของคุณมีไฝใหญ่ที่ด้านหลังก้น และยั่วยวนมาก กางเกงชั้นในสีแดงที่ฉันใส่ทุกวัน หากคุณไม่เชื่อ โทรหาเขาแล้วถาม คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ฉันจะฉีกปากคุณออกจากกัน ซูอ้ายเป็นนักเลงที่ฉาวโฉ่ ฉันไม่กล้าสู้กับเธอ คุณต้องพูดจริงๆ ชุดชั้นในของป้าหลิว มันเป็นสีแดงทั้งหมด เธอชอบสิ่งนี้ แล้วลูกสาวของเธอ ฉันไปอาบน้ำกับป้าหลิว ก้นของเธอ มีไฝจริงๆ สามีของเธอดีขึ้นทุกวัน การทำงานนอกสถานที่ ถ้าฉันรู้ฉันจะตีเธอจนตาย เสี่ยวหยู ฉันจะฉีกปากคุณออกจากกัน มาอีกครั้ง คุณคิดว่าฉันตายแล้วหรือ เขาข่มเหงภรรยาของฉันต่อหน้าต่อตาฉัน เล่เล่ เข้าไปข้างในกับพ่อ พ่อเรากลับบ้านกันก่อนเถอะ ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรก็ตาม ฉันเชื่อคุณ คุณกำลังแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับฉัน การใส่ร้ายฉัน แล้วมาดูลีเล่ของเราสิ กับคุณหมอจี พวกเขาดูเหมือนพ่อและลูกสาวเลย ป้าหลิว ลูกชายและลูกสาวของคุณ นั่นเป็นเรื่องยากที่จะพูด ป้าหลิว ฉันกลัวว่าถ้ากลับไปฉันจะโดนตีตาย ที่โต๊ะไพ่ ฉันได้ยินเรื่องนินทามาบ้างไม่มากก็น้อย หากคุณกล้าที่จะแพร่ข่าวลืออีกครั้ง ไม่ ไม่ คุณและหมอจีน่ารักมาก ไปกันเถอะไปกันเถอะ คุณหมอบอกว่า คุณจะต้องพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย นี่เป็นวิธีเดียวที่จะได้รับประโยชน์ ขาของคุณหายดีแล้ว ป้าหลิวมีเรื่องจริงๆ ตามที่หวังเอ๋อมาจือกล่าว มันมีจมูกและตา จากการตัดสินของเธอเมื่อครู่นี้ มันเป็นเรื่องจริงแน่นอน คุณหมายถึงพี่เฉียงใช่ไหม ทำงานนอกบ้านทุกวัน ทำงานหนักมาก ถึงหลังจะปวดก็ทนกินยาไม่ได้ ชายผู้ซื่อสัตย์คนนี้ พวกเขาไม่เคยมีจุดจบที่ดีเลย
所以说，做人就得像我这样，又凶又坏，
ดังนั้น คุณควรจะเป็นเหมือนฉัน ดุร้ายและเลวร้าย
才能有饭吃。
จากนั้นเราจึงจะมีอาหารกิน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง แม่ แม่ฉันเก็บของเล่นเรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปช่วยคุณจุดไฟ คุณไม่จำเป็นต้องจุดไฟ
不用你烧火，
คุณไปคุยกับคนอื่น
你去跟别的小朋友一起玩呗。
ให้เด็กๆเล่นด้วยกัน พวกเขารังแกฉันกันหมด
他们都欺负我，等我练成妈妈那样厉害，
เมื่อฉันกลายเป็นคนดีเหมือนแม่ ฉันจะจัดการกับพวกเขา
我就要去收拾他们。
เลเล่ ใครสอนคุณ เลเล่ ใครสอนคุณ เลเล่
用武力解决问题是最次的。
การใช้กำลัง การแก้ไขปัญหาคือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ที่สุด แม่มีความคิดดีๆ
妈妈有一个好办法，你想不想知道？
คุณอยากรู้ไหม ฉันคิดว่า มา นี่คือขนมสำหรับคุณ ขอบคุณแม่นะคะ
去玩吧。
ออกไปสนุกกันเถอะ คุณเพิ่งตอนนี้ คุณคุยอะไรกับเลเล่ ความลับ ฉันจะไปทำอาหารตอนนี้ สุด ฉันแค่ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไรกับคุณ ดี
没事儿，
ฉันไม่ใช่คนดีตั้งแต่แรกแล้ว
我本来也不是什么好人。
อย่าไปไกลเกินไป ลงไป ที่นี่ มันเป็นเงินที่ฉันเก็บสะสมไว้ก่อนหน้านี้ และแม่ของฉัน สิ่งที่เหลือไว้ให้ฉัน มรดกตกทอด เหล่านี้ นั่นเป็นทรัพย์สินของฉันทั้งหมด สิ่งนี้ถูกทิ้งไว้ให้คุณโดยแม่ของคุณ ของเก่า จีหยาง ฉันรอคอยความไว้วางใจนี้มาสองชาติแล้ว สุด ระหว่างฉันกับสามี เราควรจะซื่อสัตย์ต่อกันตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นวันนี้ เรามาใช้ชีวิตที่ดีกันเถอะ ดี ฉันจำได้ว่าหลังจากหยางเสียชีวิตในศตวรรษที่แล้ว ฉันมึนงงเมื่อถึงทางเข้าหมู่บ้าน มีพ่อค้าผู้มั่งคั่งเดินทางมาที่หมู่บ้าน การสะสมของเก่า ทำกำไรได้เป็นแสนจากการลดราคา สุด สุด ออกมาที่นี่ ฉันจะไปดูหน่อย สุด ออกไป หลี่เจี้ยนปิง
李建兵，
คุณเป็นอะไรไป คุณควรจะถามลูกสาวผู้น่าสงสารของคุณดู ดูสิว่าพวกเขาตีลูกชายฉันอย่างรุนแรงขนาดไหน ตามที่คาดไว้เธอมีแม่ที่แย่มาก ไอ้สารเลวตัวน้อยนี่น่ารำคาญจริงๆ คุณคืออะไร
你是个什么东西？你自己心里不清楚。
คุณเองก็ไม่รู้ ยังไง ฉันไม่ได้หักขาคุณ
没打断你的腿，不死心是吧？
คุณยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหมล่ะ สุยนี้ ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะสามารถดีขึ้นได้ รอเรียกเงินจากเธอ จีหยางดูถูกเธอที่สอนนิสัยที่ไม่ดีให้เด็กๆ ฉันจะพาเธอไปคาสิโนอีกครั้ง ดี แม้แต่ขานี้ ฉันชดเชยให้จีหยางแล้ว ลูกสาวคุณตีลูกชายฉันเหรอ จะใส่เรื่องนี้ยังไงดี มาดูกันนะครับทุกคน ดูสิว่าพวกเขาตีลูกชายฉันอย่างรุนแรงขนาดไหน อะไร ขาของหลี่เจี้ยนปิง เป็นสู้อ้ายที่เข้ามาขัดจังหวะ ซูไงนี่มันไร้กฎหมายจริงๆ เด็กๆที่เขาเลี้ยงมาล้วนแต่เกเรมาก ดูเหมือนว่าอนาคต อันธพาลหญิงอีกคนกำลังจะปรากฏตัว พวกคุณควรพูดน้อยลง เจียนปิงเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอ มันเป็นการชดเชยให้กับด็อกเตอร์จี ซูอ้ายยืนขึ้นเพื่อด็อกเตอร์จี แม่ เสี่ยวหยู ตอนนี้คุณอยากทำอะไร โอชิต เลเล่ไม่กลัว บอกแม่ เกิดอะไรขึ้น ด็อกเตอร์รังแกฉันก่อน
先欺负我的。
ดู นี่คือขนมที่แม่ซื้อมาให้ฉัน แกโกหกแกมันไอ้สารเลว แม่ของคุณคงไม่ซื้อขนมให้คุณหรอก หากคุณช่วยฉัน เอาขนมพวกนั้นกลับมา ฉันไม่ต้องการสิ่งใดเลย ทั้งหมดนั้นก็เพื่อคุณ จริง รีบคว้ามันไว้ก่อนที่จะหมด ให้ฉัน ดาวน์โหลด คุณเพียงแค่รอ ฉันจะให้พ่อของฉันตีคุณ หลี่เจี้ยนปิง ลูกชายคุณรังแกสาวของฉัน คุณยังกล้าเข้ามาด่าเธออีกหรือ คุณอยากตายไหม นั่นมันน่าเหลือเชื่อ เด็กเล็กเช่นนี้ คนเราจะพูดแบบนั้นได้ยังไง ลูกชายเขายังคว้ามันไปด้วย ของลูกฉันอยู่ไหน เขาสมควรโดนตีเพราะไม่เรียนรู้สิ่งดีๆตั้งแต่อายุยังน้อย ฉันไม่สนใจคุณต้องคืนเงินฉัน พวกคุณเถียงอะไรกันอยู่ พวกคุณเถียงอะไรกันอยู่ จีหยาง คุณมาถูกเวลาพอดี คุณก็เป็นหมออยู่แล้ว คุณไม่ควรหยาบคายขนาดนั้นใช่ไหม ดูสิว่าลูกสาวของคุณทำอะไรกับลูกชายของฉัน ดูอาการบาดเจ็บนี้สิ คุณไม่สามารถยิงหัวใครสักคนได้ ชุยชุยของฉันแตกต่าง ในอนาคต คุณจะสามารถดูแลลูกได้อย่างแน่นอน พวกเขาสอนได้ดีมาก เงียบปากซะ คุณคิดว่าสิ่งต่างๆไม่ใหญ่พอใช่ไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของฉัน เลเล่ของครอบครัวคุณ อย่าคิดที่จะออกไปข้างนอกเลย คุณขู่ฉัน พ่อของฉันโกตันดุฉันก่อน
先骂我的。
เขากล่าวว่า แม่ฉันไม่ต้องการฉัน พวกเขายังขโมยสิ่งของของฉันด้วย ฉันแค่ปล่อยให้เด็กๆ ไปขโมยของของเขา
的东西。
เขาล้มลงเอง คุณจะโทษฉันก็ได้เหมือนกันไหม ไม่ใช่ความผิดของเลเล่ ดี คุณพ่อจะจัดการให้ไหมคะ ฉันรู้รายละเอียดแล้ว คุณต้องการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ห้าสิบ อย่างน้อยห้าสิบหยวน คุณเป็นใคร เราจะให้เงินห้าสิบหยวนนี้แก่คุณได้ แต่เราไม่สามารถให้มันได้ง่ายๆเช่นนั้น จีหยาง ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง สุด ฉันก็เป็นผู้ชายของคุณอยู่แล้ว ฉันไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ข้างหลังคุณได้เสมอไป ใครมาใช่ไหม คุณใส่ของคุณก่อนหน้านี้ ฉันพูดอะไรกับเลเล่ บอกพ่อของคุณอีกครั้ง ฉันจะให้เงินคุณห้าสิบหยวน แน่นอน ไอ้สารเลวตัวน้อย แม่ของคุณจะไม่ซื้ออะไรให้คุณเลย ไอ้สารเลวเอ๊ะแกไม่สมควรกินขนมหรอก ไม่ช้าก็เร็ว แม่ของคุณก็จะหนีไปกับใครบางคน ฉันต้องปล่อยให้ลูกชายของฉัน อยู่ให้ห่างจากด็อกเตอร์ลีเจียนปิง คุณเลี้ยงลูกแบบนี้ได้ยังไง พวกเขาจะกล้าของเงินได้ยังไง เลเล่เป็นเด็กดีมากเลย ดีพอแล้วที่พวกเขาไม่ฆ่าโกตัน ไปแล้ว เจ้าสัตว์ตัวน้อย ฉันจะเตะคุณจนตายเลย การแสวงหาเงิน จีหยาง อย่าลืม เธอยังเป็นนักเลงอีกด้วย คุณมีลูกสาวที่ดีมาก พาเธอมา ใหญ่จริงๆ ภรรยาและลูกๆของฉันสบายดีทุกคน กินหัวไชเท้าเค็มแล้วไม่กังวลอะไร หากคุณไม่ออกไป ฉันจะตีคุณจนตาย นำมาใช้ เดิน แม่ คุณพูดกำปั้น ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ รอจนกว่าฉันจะต่อยเขาจนตาย ที่จะพูดเรื่องเช่นนี้อีก ลืมมันไปซะ เพื่อนบ้าน อย่าเป็นจริงอีกต่อไป เขาถูกผลักดันไปจนถึงจุดที่ไม่มีทางกลับ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไปหาเงิน เราได้ย้ายเข้ามาอยู่ในใจกลางเมืองแล้ว อยู่ให้ห่างจากพวกคนชั่วพวกนี้ แล้วฉันจะไม่สามารถดูหนังทุกวัน ทานอาหารอร่อยๆทุกวัน ใช่คุณทำได้แน่นอน แต่คุณต้องร่วมมือกับแม่ แสดงละคร พรุ่งนี้เรากำลังจะไปที่หมู่บ้านถัดไปเพื่อรวบรวมของเก่า เราจะไปสร้างโชคลาภกัน ฉันก็สามารถช่วยได้เช่นกัน แน่นอนคุณทำได้ สามีของฉันเป็นคนพื้นที่โดยรอบ หล่อที่สุด แล้วเลเล่ล่ะ เลเล่คือลูกน้อยของฉัน
宝贝。
เด็กน้อย ใส่มันฝรั่ง คุณจะต้องร่วมมือกับฉันในฉากนี้ คุณจำได้ไหมว่าฉันสอนคุณพูดอะไร จดจำ
记得了吧？嗯。
ปากป้า ฉันจะไปหมู่บ้านต้าหวางได้อย่างไร แค่ไปที่นั่น ผู้หญิงคนนี้ รอสักครู่ คุณมาเจอพวกเราได้ยังไง ฉันแค่มีเงิน นี่เลย ถูกต้องแล้ว ฉันอยู่บ้านทีหลัง เหรียญทองแดงอีกสามเหรียญถูกพลิกกลับ ดูนี่สิ จะสามารถแลกเพิ่มได้อีกเท่าไหร่ นี้ หากขายรวมกัน สามสิบ ป้าครอบครัวเราจนมาก ปู่และย่าฝ่ายแม่ของฉันกำลังจะเสียชีวิตทั้งคู่ คุณช่วยให้ฉันอีกหน่อยได้ไหม
一点。
ผู้หญิงคนนี้ ครอบครัวของเรามีช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆ ให้ฉันเพิ่มเติมอีก โอเคโอเค สี่สิบ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ฉันจะกลับไปหาอันที่ดีกว่านี้ ฉันจะกลับมาแลกเปลี่ยนกับคุณ ตกลง มันต้องมีคุณภาพดีขนาดนี้ อย่าลืมติดตามฉัน สี่สิบ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับป้า เดิน สาวน้อยอย่าไปนะ ครอบครัวของฉันก็มีเหรียญทองแดงและเหรียญเงินด้วย ครอบครัวของฉันก็มีเหรียญทองแดงและเหรียญเงินด้วย ฉันก็มีอันนี้อยู่ที่บ้านเหมือนกัน เอาไปขายบ้างเถอะ สิบหยวน ฉันสามารถไปคาสิโนและสนุกสนานได้อีกครั้ง ตกลง ที่ไม่ใช่แค่เหรียญทองแดงเท่านั้น ของเก่าก็ใช้ได้นะ คุณผู้หญิงสวยโปรดนั่งลง ฉันจะกลับไปเอามันทันที ให้ฉันแสดงให้คุณดู รีบหน่อยนะเราเร่งอยู่ ครอบครัวของฉันก็มีอันหนึ่งเหมือนกัน ฉันจะไปเอามันเดี๋ยวนี้เลย สาว ดูสิ่งเหล่านี้ของฉัน คุณรับได้ไหม แม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งล้ำค่าอะไรก็ตาม แต่ทั้งหมดก็เป็นของเก่าทั้งนั้น สะสมมานานกว่าสิบปี มันยังมีค่าเงินอยู่บ้าง สิ่งเหล่านี้ของคุณไม่มีค่าเลย หากคุณต้องการที่จะขาย ฉันก็รับเช่นกัน ดูของฉันก่อน ฉันจะไปพนันอีกสักสองสามรอบข้างหน้า นักพนันอีกคน เหรียญทองแดงนี้เป็นเหรียญต้นแบบ นี่เป็นรายการที่มีค่า ชีวิตที่ผ่านมา ฉันเสียเงินเพื่อจะได้รู้จักมันจริงๆ คุณมีค่าแค่เท่ากับชามเดียวเท่านั้น อือ ไร้ค่า เหรียญทองแดงของชายคนนั้น คุณให้ไปแล้วสี่สิบ ทำไมฉันถึงยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ คุณกำลังรังแกฉันอยู่หรือ ดูเหรียญทองแดงของคุณสิมันเน่าหมดแล้ว ฉันจะเก็บมันได้อย่างไร ฉันไม่สนใจ ถ้าวันนี้เธอไม่รับเงินฉัน อย่าแม้แต่จะคิดที่จะออกจากหมู่บ้านของเรา คุณรีบจะให้เงินฉันขนาดนั้นเลยหรือ หากชาวบ้านธรรมดาทั่วไป ฉันไม่มีสำนึกเลยเมื่อฉันหลอกลวงผู้อื่น มันก็จะเจ็บอีกแล้ว แต่เป็นนักพนันและคนชั่ว ฉันไม่มีปัญหาเรื่องการหลอกลวงผู้คน คุณจะทำธุรกิจแบบนี้ได้อย่างไร การบังคับซื้อและขาย เอาเงินมาให้ฉันแล้ว อย่ามาขัดจังหวะเกมไพ่ของฉัน หกสิบหยวน เอามันทั้งหมด โจเอ๋เจ้าไม่ได้รังแกข้าใช่ไหม จะเป็นธุระอะไรของคุณถ้าฉันรังแกคนนอก โอเคโอเค ช่างเถอะ ฉันเดาว่าฉันคงแค่โชคร้าย ดูของฉันสิ ฉันยังมีอยู่บ้าง ต้องขอบคุณสามีของฉันในวันนี้ มาร่วมเก็บของเก่าไปกับเรา เราสร้างโชคลาภแล้ว คุณอยู่ในหมู่บ้านหวังจริงๆ คุณรวบรวมสิ่งดีๆไว้มากมาย แน่นอน เดินกลับบ้าน ช้าลง เอ สามสิบ แอล ห้าสิบ ลิตร สวัสดี โปรดบอกฉัน ฉันจะไปหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดได้อย่างไร มีที่พักว่างไหมคะ เพียงขับไปข้างหน้า โอเคขอบคุณ ขอถามอีกครั้งนะครับ หมู่บ้านไหน มีของเก่าอยู่มากมาย ฉันขึ้นมาจากหมู่บ้านเพื่อมาเก็บของเก่า ของเก่า แม่ ของเก่าที่ผมเพิ่งพูดถึง เหล่านี้คือตัวนั้นใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร มีคนอื่นรู้สึกถึงโอกาสทางธุรกิจก่อนฉันด้วยซ้ำ หมู่บ้านโดยรอบ พวกเขาไม่ได้ถูกเราเก็บไปแล้วหรือ ใครจะรู้ เพื่อการท่องเที่ยวและดื่มด่ำกับธรรมชาติใช่ไหม รอก่อนนะทุกคน รอก่อนรอก่อน จะต้องทำอย่างไร อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันแค่อยากจะถามคำถาม คุณสะสมและขายของเก่าเหล่านั้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขายแล้วจะซื้อทำไม เราจะคุยกันเป็นการส่วนตัวได้ไหม หรือคุณพาสามีและลูกสาวของฉันกลับบ้าน มาบ้านฉันเพื่อพูดคุย ดี โปรดมา ไปกันเถอะ ดูรถคันนี้สิ ซูอ้ายนำรถยนต์หรูกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยอยู่นิ่งจริงๆ ผิดศีลธรรมและทุจริต เขาไม่ใช่พวกอันธพาลอีกต่อไป เมื่อไม่นานนี้ ฉันเพิ่งพาสามีไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาขาของเขา พวกเขายังเช่ารถกลับมาด้วย ถุงใหญ่และถุงเล็ก ครอบครัวสู่ เขาเคยไม่ชอบลูกสาวคนนี้ ตอนนี้พวกเขาคงจะอิจฉา เลขที่ ฉันต้องช่วยคุยชุย หากว่า คิว อี คิว อี แต่งงานกับหมอจี้ แล้วฉันคงได้ใช้ชีวิตที่ดีร่วมกับพวกเขาไม่ใช่หรือ ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ